สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็จะมา พาทัวร์นะครับผมเกี่ยวกับ การบันทึกข้อมูล TCD นะครับผม ก็หลายๆคนนะครับที่เป็นอวจ้างงานใหม่เนาะ หลายคนก็อาจจะยังไม่ทราบว่า TCD คืออะไรนะครับผม TCD ก็คือย่อมาจาก Thailand Community Data นะครับผมเป็น Big Data นะครับผมที่ทางอวให้ผู้เข้าร่วมโครงการอย่างพวกเรานะครับจัดเก็บข้อมูลแล้วก็บันทึกไว้ตั้งแต่ โครงการปีที่แล้วนะครับ ซึ่งปีนี้ดูแล้วจากที่เขาให้เรา ที่วันนี้ที่เราเข้าไปดูนะครับไปอบรมเนี่ยก็ รู้สึกจะสะดวกสบายมากขึ้นในการบันทึกข้อมูลนะครับแล้วก็มีแยกหมวดหมู่อะไรเรียบร้อย วันนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่สามารถเข้าไปดูได้ก็เลยวันนี้ก็เลยจะมาพาทัวร์นะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับในการ เพิ่มข้อมูลเข้าไป ก็หลังจากที่ล็อกอินมาแล้วด้วย username อีเมลแล้วก็ password ที่เราสมัคร โครงการกันมานะครับก็จะมาเข้าสู่หน้านี้ เป็นหน้าของการ มีทั้งหมด หน้าของการเพิ่มข้อมูลครับมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 10 5 7 8 9 10ใช่ครับก็มีเรื่องของ คนที่ย้ายกลับมาบ้านเนื่องจากโควิดมีแหล่งท่องเที่ยว มีที่พักโรงแรมมีร้านอาหารในท้องถิ่นแล้วก็อาหารประจำถิ่นนะครับผม เกษตรกรในท้องถิ่นโอ้อันนี้น่าจะเยอะ พืชในท้องถิ่นมันก็น่าจะเยอะสัตว์ในท้องถิ่น ภูมิปัญญาท้องถิ่นแหล่งน้ำในท้องถิ่นนะครับผมก็มีชุดข้อมูลพวกนี้ที่จะให้เราบันทึกเข้าไปนะครับ มาดูในส่วนของผู้ที่ย้ายกลับ บ้านเนื่องจากสถานการณ์โควิดมีอะไรบ้างครับ เมื่อเขาบอกให้เรากดตรงนี้เพื่อเพิ่มข้อมูลใช่ไหม ผมลองดูแล้วมันไม่ได้มันต้องไปกดเพิ่มข้อมูลจากตรงนี้เช่น เราจะเพิ่มข้อมูลผู้ที่ย้ายกลับบ้านเราจะคลิกเข้าไปตรงนี้เราต้องพิมพ์นี่ก่อน นะครับ นี่ ชึบถึงจะเพิ่มได้ สร้างตำแหน่งออกไปก่อน คือถ้าเรากด อนุญาตสร้างตำแหน่งมันก็จะระบุสถานที่ให้เราเรียบร้อย นี่นะครับในส่วนของการเพิ่มข้อมูลของผู้ที่ย้ายกลับบ้านจากสถานการณ์โควิดก็จะมีชื่อ มีเบอร์โทรเพศ ชายหญิงระบุ อายุเท่าไหร่ระดับการศึกษา สถานภาพสมรสจำนวนบุตรที่อยู่ปัจจุบัน ย้ายมาพร้อมครอบครัวหรือไม่ ย้ายมาจากที่ไหน สาเหตุการย้ายมีอะไรตกงานลดค่าใช้จ่ายลาออกเปลี่ยนงานกังวล โรคระบาดต้องการทำงานกลับบ้านอื่นๆแต่ถ้าติ๊กอื่นๆปุ๊บมันจะให้เรากรอก ตัวนี้ โอเคครับ เหมือนจะให้เลือกได้หลายอย่างด้วยเนาะถ้าเป็นสี่เหลี่ยมนี่เลือกได้หลายอย่างแผนในชีวิตที่ทำให้อยู่กับบ้านทำการเกษตรทำธุรกิจส่วนตัวสานต่อกิจการครอบครัวค้าขายรับจ้างทั่วไปอะไรประมาณนี้ ความช่วยเหลือที่ได้รับเนาะมีหางานให้พักชำระหนี้เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำเงินเยียวยาพวกนี้เสร็จแล้วกดบันทึก แล้วก็จบแล้วในส่วนของ อะไรเอ่ย ชื่อผู้ที่ย้ายกลับบ้านเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ ต่อมามาดูแหล่งท่องเที่ยวบ้าง กดเพิ่มตรงนี้ไม่ได้นะต้องไปกด ตรงนี้ แล้วเราดูแหล่งท่องเที่ยวแบบBAANNOI RIMKONG ปุ๊บ ช่วงนี้เอ้ยมีเว้ย นี่เป็น โฮมสเตย์ของผมนะครับ มีด้วยครับBAANNOI RIMKONG รูปไม่อัปเดตนะครับไม่ต้องอัปเดตรูปหน่อยรูปปัจจุบันสวยกว่าเยอะ <laughs> เปลี่ยน <coughs> เปลี่ยนเป็นริมคลองเฉยเลยที่มีไหม ไม่มีมีมันก็เหมือนเดิมอะเนาะ สวน สวนดูเทียบ โอ้ เจ๋อๆทั้งนั้นเลย อะไรดีอะ น้ำ โอ้น้ำนี่มีเพียบเลย <coughs> ป่าช้าวัดดอนนะป่าช้าวัดแล้วกันป่าช้าวัดตรวจสอบน่าจะมี นี่ ในสถานที่ท่องเที่ยวนะครับพอเราเข้ามาแล้วก็จะมีให้เราเลือก เป็นแบบไหนเป็นเชิงธรรมชาติไหมวัฒนธรรมไหมสปานวดแผนไทยก็มีฮะ มีเชิงกีฬานะเชิงเรียนรู้เมืองเก่า มรดกโลกนะ ติ๊กเลือกได้เลยมีหลายแบบติ๊กไปเลือกแบบที่จังหวัดอะไรอันนี้ผมไม่อนุญาตให้เขา location นะครับถ้าปกติเราอนุญาตปุ๊บมันจะขึ้นเลยเมื่อกี้ผมลองเข้าไปแล้วมันขึ้นเลยถ้าเราไม่อนุญาตเราต้องมาระบุจังหวัดละติจูดลองติจูดด้วย นะครับสิ่งอำนวยความสะดวกมีอะไร Wi-Fi มีร้านอาหารมีอะไร เป็นที่จอดรถไหม ห้องน้ำไหมสวนสาธารณะสัตว์เลี้ยงเข้าไปได้ไหม จอดรถได้กี่คัน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวตามฤดูกาลหรือเปล่าใช่ไม่ใช่ ถ้าใช่ปุ๊บมันให้ระบุเดือนด้วย นะแต่ถ้าไม่ใช่มันก็ไม่ระบุ จำนวนนักท่องเที่ยวเฉลี่ยต่อปีจำนวนพนักงานรายได้ผู้ดูแลเบอร์ติดต่อ นะครับเพิ่มข้อมูลได้เว็บไซต์ถ้ามี แนบ ภาพถ่ายสถานที่ด้วย5ภาพเนาะนี่คือในส่วนของเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยว นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวต่อมาที่พักโรงแรมเนาะ ที่พักโรงแรมดูดิ ดูที่มีไหม มีบ้านริมคลองนะแต่ไม่มีBAANNOI RIMKONG ของผม <laughs> เขาระบุเป็นสถานที่ท่องเที่ยวมั้งเสียดายจัง ต้องบันทึกใหม่ นะครับ RIMKONG มี สมมติมีชื่ออย่างนี้ก็ตามเราจะเพิ่มข้อมูลก็ได้พี่เพิ่มข้อมูลใหม่ ชื่ออะไร BAANNOI RIMKONG ประเภทของที่พักเป็นโฮมสเตย์อย่างนี้ นะครับที่อยู่พิกัดอะไรก็ ว่าไป อำนวยความสะดวกบริหารฟรี Wi-Fi เครื่องปรับอากาศน้ำอุ่น ที่จอดรถนะครับผมไม่มีสระว่ายน้ำก็เป็นคลองอะไร <laughs> จอดรถได้กี่คันได้รับมาตรฐานชาไหมได้รับจริงๆตัวมาตรฐานชาเนี่ยในแหล่งท่องเที่ยวมันก็ควรจะขึ้นนะครับเพราะว่ามันสามารถขอได้ ทั้งแหล่งท่องเที่ยวทั้งร้านอาหารร้านนวดทุกอย่างกิจการทุกอย่างมันขอมาตรฐานชาได้หมดนะไม่เกี่ยวเฉพาะตัวไม่ใช่จำเป็นเฉพาะที่พักอย่างเดียว วันนี้เป็นร้อนในนะครับก็เลยอาจจะพูดไม่ค่อยชัดหน่อย เป็นต่างด้าววันนี้ จำนวนผู้เข้าพักเฉลี่ย ต่อปีก็ใส่ไป100 คนประมาณ100 คนครับปีที่แล้วได้มา 60-70 คนจำนวนห้องมีแค่2ห้องครับแต่พักได้ถึง10 คนนะครับ จำนวนพนักงานเจ้าหน้าที่ก็ 2-3 ท่านครับ รายได้เฉลี่ยต่อปีน้อยมากครับ <laughs> เบอร์ติดต่อนะครับเว็บไซต์นี่บางคนไม่มีเว็บไซต์ใส่ เฟซบุ๊กไปเลยครับ จริงๆเขาน่าจะมี Facebook ลิงก์นะ แล้วก็ภาพถ่ายสถานที่อย่างน้อย5ภาพเหมือนกันครับนี่คือสำหรับ สถานที่พักครับประเภทสถานที่พัก โอเคชื่อที่พักโรงแรมต่อมาดูร้านอาหารในท้องถิ่น อาหารในท้องถิ่นร้าน พิมพ์คำว่าร้านดูดิเพียบ ร้านแก้วโปนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเจรี ร้านข้าวถาดนี่คือตำบลวังใหม่อำเภอวังสมบูรณ์นะครับตัวอย่างเนาะ พิมพ์เข้ามาดูแล้วก็มี ให้เลือกหลายอย่างเลย มีร้านเพียบ เป็นข้อมูลที่เก็บเมื่อปีที่แล้วนะครับ น่าทานมากเลยครับ โอเคเพิ่มข้อมูลใหม่ ลองดูซิว่าร้านอะไรที่ตั้งร้านอาหารเหมือนเดิมนะครับจังหวัดถ้าเกิดเราเปิดอนุญาตก็จะขึ้นให้เราอัตโนมัติ ผมแนะนำนะถ้าเกิดตอนนี้เราไปเก็บข้อมูลนะเรื่อง latitude longitude เราอาจจะต้องแชร์พิกัดตรงนั้นนะ เข้ามาในไลน์เพื่อนไลน์กลุ่มไปก่อนเพื่อที่เวลาเราบันทึกข้อมูล หรือ จริงๆเราก็สามารถถ่ายรูปแล้วบันทึกข้อมูลตั้งแต่ตรงนั้นได้เลยนะว่าไปแล้วก็ง่ายอีกแบบ เมนูที่มีเฉพาะในท้องถิ่น นี่ชื่อร้านอาหารนะมันก็จะไปซ้ำกับเมนูถิ่นเหมือนกัน เห็นไหมเมนูแนะนำ นะครับ เมนูเฉพาะถิ่นเมนูแนะนำอื่นๆเป็นอาหารประเภทไหนอาหาร ใต้เหนืออีสานอาหารจีนญี่ปุ่นเกาหลีนะครับประเภทร้านอาหารเป็นก๋วยเตี๋ยวตามสั่งฟาสต์ฟู้ดจานเดียวมีพวกติ่มซำเบอร์เกอร์สเต็กซูชิพิซซ่าโอ้มีเลือกเพียบเลย รายละเอียดชำระด้วยอะไรบ้างชำระด้วยเครดิตด้วยไหม จองโต๊ะฟรี Wi-Fi เด็กเล็กเข้าได้คนซึ่งไม่เกินทานฟรีโอ้มีให้เลือกเพียบเลยนะครับ ช่วงราคาถูกกว่า100 แพงกว่า100ก็น่าจะขายยากนะเวลาเปิดปิดวันทำการจำนวนพนักงานรายได้เฉลี่ยเบอร์โทร เว็บไซต์ว่าเป็น Facebook แบบ ข้อมูลเพิ่มเติมอื่นๆจะใส่ลิงก์ ลิงก์ YouTube ลิงก์ Twitter ลิงก์ Instagram ไปภาพบรรยากาศอย่างน้อย5ภาพภาพอาหารอย่างน้อย5ภาพโอ้วันนี้ต้องใช้10ภาพเลยนะ ทั้ง บรรยากาศร้านและอาหาร นะครับ อันนี้จริงๆก็ควรจะเพิ่มมาตรฐานชาได้นะจริงๆแล้วเพราะว่าร้านอาหารก็ขอมาตรฐานชาได้ โอเคครับ มาร้านอาหารในท้องถิ่น อาหารที่น่าสนใจประจำถิ่น เห็นไหมมีห่อหมกด้วยฮะห่อหมกปลากายห่อหมกปลาทะเลย่าง เราจะเพิ่มห่อหมกเข้าไปอีกอันหนึ่ง ประเภทอาหาร ชื่อร้านอาหารที่ผลิต อันนี้เป็นอะไรอ่ะผมดูก่อน อันนี้เป็นร้านอาหารที่น่าสนใจอาหารที่น่าสนใจประจำถิ่น เหมือนจะไปซ้ำกับเมื่อกี้หน่อยนึงเนาะ ใช่ไหม ของปลาช่อนไม่มี อาหารประจำถิ่น คืออะไรอ่ะอาหารประจำถิ่นน่าจะเป็นของหวานนะ มะม่วงน้ำดอกมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงครับเอาใหม่ มีข้าวเหนียวมะม่วงที่น่าสนใจครับมะม่วงน้ำดอกไม้ของหวาน ขอนุกูลครับสถานที่จำหน่ายก็ตำบลบางใหม่เนาะ อันนี้ก็อย่างที่บอกไปทุกอันน่าจะเหมือนกันหมดก็คือ ถ้าเราเปิดอนุญาตมันก็จะ แชร์ location ให้อัตโนมัตินะครับ ถ้าไม่เราก็ต้องมาระบุเองมีที่จอดรถไหมกำลังการผลิตต่อวันนะครับถ้าเราทราบไม่ทราบก็ข้ามไปส่วนผสมหลักอันนี้ไม่น่าจะบอก ได้ <laughs> เพราะสูตรเขา เรื่องราวความเป็นมาก็ story ของอาหารตัวนั้นเนาะ แล้วก็มารูปภาพอาหาร5รูปมีอะไรบ้างนะครับก็ ดูเข้าไป อาหารประจำถิ่นเรียนที่อะไร1 2 3 4อันนี้4แล้ว 5ละอาหารประจำถิ่น ร้านอาหารในท้องถิ่นกับ อาหารที่น่าสนใจประจำถิ่นเหมือนจะมีซ้ำกันอยู่อันหนึ่งเพิ่มเมนูเนาะ แต่รูปแบบอาจจะต่างกัน โอ้ทรมานเป็นร้อนในเจ็บปากนะมาดูอันที่6เกษตรกรในท้องถิ่น ลองดู อันนี้ก็โอ้โหเก็บข้อมูลน่าจะยากอยู่นะถ้าจะขยันก็ต้องไปขอจากเกษตรอำเภอมั้ง เนี่ย ชื่อที่อยู่พิกัด เบอร์โทรติดต่อ LINE ID Facebook เว็บไซต์จำนวนแรงงานทั้งหมดที่ใช้ น่าจะเป็นสวนขนาดใหญ่หรือเปล่าครับอย่างนี้ เนาะ ใช้ระบบเทคโนโลยีหรือไม่เป็นสมาร์ทฟาร์มหรือเปล่าเปิดให้บุคคลเข้าชมไหมอ๋อพื้นที่ทำการเกษตรทั้งหมดกี่ไร่งาน วันวา รูปแบบเป็นสวนเป็นไร่เป็นนาปศุสัตว์ประมงสระน้ำอื่นๆพื้นที่ทำการเกษตรประเภท สวนกี่ไร่ กิ่งงานนะครับ รายงานผลผลิตในสวน ผลิตที่ได้กี่ตัน ระบุละเอียดเหมือนกันนะเนี่ย ประเภทไร่ มีสวนมีไร่แล้วมีอะไรอีกมีนา มีปศุสัตว์ มีประมง แล้วก็แยกรูปถ่ายอย่างน้อย5รูปเหมือนกัน อันนี้น่าจะไปดูพวกเกษตรกรที่เป็นฟาร์มขนาดใหญ่นะผมว่า ถึงจะเหมาะในการเก็บข้อมูลเพราะถ้าเกษตรกรรายย่อยเราไม่แน่ใจว่าควรไหม ต่อมาก็พืชในท้องถิ่น ผัก ตัวอย่างเช่นผักเหลียงฟ้าทะลายโจรมะรุม ในชุมชนเราปลูกพืชอะไรใช่ไหม <coughs> กัญชาปะ <laughs> กำลังฮิต พูดถึงกัญชาเดี๋ยวอาทิตย์ หน้าจะมี ผม ก็จะปลูกกัญชาขายพันธุ์ <laughs> เดี๋ยวจะเอากระถางย่อยสลาย กระถางเพาะปลูกมาดูให้มาโชว์มาให้ดูเป็นสินค้าชุมชนจากใต้ ชนิดของพืชนะครับมีอะไรก็ชนิด สถานที่พบ อันนี้เหมือนที่เราไป สำรวจประเภทไหนที่เขาปลูกหรือว่าที่มันขึ้นเองตามธรรมชาติอันนี้ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะเพราะว่าเขาบอกสถานที่พบ <coughs> ลักษณะการใช้งานเป็นอาหารสัตว์ มนุษย์ประดับตกแต่งเพื่อจำหน่ายเป็นยาบำรุงผิวอะไรพวกนี้โอ้มีใช้ภายในพิธีกรรมด้วยฮะ จำนวนต้นที่พบโดยประมาณมันขึ้นธรรมชาติเหรอถ้าพูดคำว่าจำนวนต้นที่พบโดยประมาณ ช่วงเดือนที่พบมาก มีเจ้าของหรือไม่ ชื่อสกุลผู้ให้ข้อมูลภาพรวมภาพถ่ายใบโอ้อันนี้น่าสนใจ อันนี้ถ่ายทั้งต้นอันนี้ถ่ายใบ ถ่ายลำต้นถ่ายดอกถ่ายผลน่ะ <laughs> คือเก๋ดีฮะการบันทึกข้อมูลก็ท่านะ เป็น Big Data จริงฮะ ต่อมาก็เป็นสัตว์ในท้องถิ่นตัวอย่างนกเงือกเสือดาว แมววิเชียรมาศ อะไรอ่ะปลาปักเป้าไหม ชุมชนผมไม่มีเยอะ ปลาปักเป้า ปลาเป้าน้ำจืดอ่ะ นี่ประเภทของสัตว์เป็นอะไรสัตว์น้ำนะ สถานที่พบอ๋อเหมือนเดิมนะครับ จำนวนสัตว์เพศผู้ไม่รู้แล้วเพศ เมียก็ไม่รู้แล้ว จำนวนสัตว์ไม่ทราบเพศอันนี้ก็ไม่ เราระบุไม่ได้ว่าพบเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็ต้องข้ามไป ลักษณะ เป็นอะไร นี่ก็ต้องเป็นพวกช้างม้าวัวควายเปล่า อันนี้ก็งงนะตัวอย่างนกเงือกเสือดาวแมววิเชียร ลักษณะการใช้งาน <laughs> อันนี้ก็จะงงๆนะใช่ไหม ชื่อชนิดของสัตว์เช่นนกเงือกเสือดาวแมววิเชียรมาศ ลักษณะการใช้งานนกเงือก อาจจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ได้ลักษณะการใช้งานเสือดาวเป็นสัตว์เลี้ยงนะ แมววิเชียรมาศยังเชื่อว่าเป็นสัตว์เลี้ยง หรืออาจจะบันทึกได้หลายอย่าง ถ้าเป็นช้างม้าวัวควายก็อาจจะเป็นใช้งาน ช่วงเดือนที่พบมากมันก็พบทุกเดือนเนี้ย สัตว์มีเจ้าของหรือไม่มีไม่มี ถ้าเป็นสัตว์พวก สัตว์สงวนอย่างที่ว่าเนี่ยนกเงือกเสือดาวแมววิเชียรมาศคงไม่มีใครให้ข้อมูล ไม่มีใครเป็นเจ้าของนะ ภาพถ่ายอย่างน้อย5ภาพโอเค อันนี้ในส่วนของ ชนิดของ สัตว์ต่อมาก็ภูมิปัญญาท้องถิ่น อะไรอ่ะ เต้นรำอ่ะ ภูมิปัญญาท้องถิ่นมันจะมีในประเภทของ เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับ พืชเกี่ยวกับสัตว์ การเกษตรเกี่ยวกับป่าไม้การทำอาหารนะภูมิปัญญาท้อง ถิ่นเรามีภูมิปัญญาอะไร เขาถามภูมิปัญญาท้องถิ่นไหม ศิลปะพื้นบ้านวัฒนธรรมภาษาและวัฒนธรรม ภาษาไม่น่าใช่ละประเพณีความเชื่อบั้งไฟไหมบั้งไฟ การทำอาหารมี ประเพณีการทำอาหาร สถานที่สำรวจ สถานะของภูมิปัญญาเป็นแบบไหนดั้งเดิมพัฒนาต่อยอดเป็นนวัตกรรมใหม่ไหมอย่างเงี้ย ลักษณะเด่นหรือเอกลักษณ์มีอะไร วัตถุดิบเครื่องมือที่ใช้ในการ ใช้ในภูมิปัญญาท้องถิ่นรายละเอียดภูมิปัญญาท้องถิ่นสามารถเปิด ได้การประชาสัมพันธ์มีไหม การจดสิทธิบัตรมีไหม ชื่อผู้ให้ข้อมูลแล้วก็ภาพถ่าย เหมือนกันนะครับ ท้ายแหล่งน้ำในท้องถิ่น คลอง คลองเยอะแฮะ แต่ไม่มีคลองพระสะทึงเฉยเลยมีแต่อ่างเก็บน้ำคลองพระสะทึง เนาะ เรื่องคลองพระสะทึงเข้าไปหน่อย เห็นไหมครับแหล่งน้ำก็จะมีคลอง <coughs> ประเภทของแบบไหนเป็นบึงเป็นแม่น้ำห้วยหนอง เขื่อนอ่างเก็บน้ำฝาย เนาะมันก็มีให้เลือก ช่วงเวลาที่มีน้ำน้ำแห้งน้ำท่วมระบุด้วย คุณภาพของน้ำเป็นไงดีมากใช้อุปโภคบริโภคได้ปานกลางใช้ทำประมง เล่นน้ำได้นะน้อยใช้ทำการเกษตรอุตสาหกรรมได้นอกเสียใช้เฉพาะการคมนาคม ลบมีวัดอุณหภูมิตอนเช้า ตอนเที่ยงตอนเย็นอุณหภูมิสูงสุดกี่องศาต่ำสุดกี่องศา ขนาดพื้นที่แหล่งน้ำ ผิวดิน โอ้ เดี๋ยวเราต้องไปขอที่ไหนต้องไปขอที่กรมทรัพย์เหรอหรือยังไง <laughs> โอเค ครบหรือยังเอ่ย ครบแล้วครับ10อันเนาะสำหรับใครที่ อยากจะ มาส่องก่อนว่าเขาจะให้เราบันทึกข้อมูลอะไรบ้างเป็นแนวทาง มีผู้ที่ย้ายกลับบ้านจากสถานการณ์โควิดมีแหล่ง ท่องเที่ยวมีที่พักโรงแรมมีร้านอาหารในท้องถิ่นแล้วก็มีอาหารที่น่าสนใจประจำถิ่นเกษตรกรในท้องถิ่นพืชในท้องถิ่นสัตว์ในท้องถิ่นภูมิปัญญาท้องถิ่นแล้วก็แหล่งน้ำในท้องถิ่น โอเคครับ นะ ก็น่าจะเป็น guideline ให้ใครที่ยังไม่สามารถเข้าไปในระบบหรือว่า ยังไม่รู้จะดูอะไรได้นะครับผม ก็ขอชวนนะครับผมจัดรายการ Local Story นะครับให้ท่านที่มีสินค้าผลิตภัณฑ์นะครับในตำบลท่านหรือแหล่งท่องเที่ยวมา นำเสนอพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับเผื่อ จะเป็นแนวทางแล้วก็เป็นการฝึกตัวเองด้วยเนาะในการนำเสนอก็ ทุกวันพุธศุกร์แล้วก็อาทิตย์นะครับผมเวลา 18 นาฬิกาก็พรุ่งนี้ก็จะ เป็น เรื่องอะไรเดี๋ยวผมก็คงจะมาไลฟ์สดแล้วก็บันทึก ลงช่องไว้ให้ใครติดตามทีหลัง ก็วันนี้นะครับใครที่ น้องๆU2T ท่านไหนที่ยังเข้าระบบไม่ได้ก็มา ศึกษาดูในคลิปนี้ก่อนก็ได้ครับว่าแต่ละ TCD นะครับที่เขาให้เราบันทึกข้อมูลมันมีอะไรบ้างมีทั้งหมด10หมวดนะ เราต้องบันทึกอะไรดูเป็น guideline คร่าวๆก่อนได้ครับผม ก็ยังไงขอให้ทุกท่านปฏิบัติงานด้วยความ มีคุณการมีความสุขนะครับสำหรับ U2TforBCG นะครับผม ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวนะครับผม ขอบคุณครับที่รับชมนะครับสวัสดีครับผม